มีต้นไม้ประดับ ที่ ท่านเอา แล้ว มีต้นไม้ประดับ ที่ ท่านเอาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆคลิปหน้า แม่ล้อมดาวจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ สวยงามมากๆจ้า แล้วสวยงามมากๆจ้า สวยงามมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ใครว่างก็ไปได้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า กายนะคะ มาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ล้อมดาวจ้า กายนะคะ แล้วมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ใครว่างก็ไปได้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ใครว่างก็ไปได้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า ให้ภาพบรรยายนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้า แม่ล้อมดาวจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ รถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้า ให้ภาพบรรยายนะคะเพื่อนๆ ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม แม่ล้อมดาวก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ รถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้า มีต้นไม้ประดับ ที่ท่านเอาต้องไปช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆ พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังแล้วรถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้า มีต้นไม้ประดับ ที่ท่านเอาเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม แม่ล้อมดาวก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวรถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้า รถนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยจ้า เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้า แม่ล้อมดาวจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะมาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ล้อมดาวจ้าไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ล้อมดาวจ้า เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้า แม่ล้อมดาวจะเอามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะเพื่อนๆมาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่ล้อมดาวจ้า มาปลูกไว้ ให้ประชาชนได้ไปเที่ยวชมนะคะ สวยงาม สวยงามมากๆจ้าสวยงามมากๆจ้า รถนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจ้า กายนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า มาเที่ยวชมธรรมชาติกับแม่หลงดาวจ้า